สวัสดีค่ะพบกับพวกเราในช่องงามโชค Family นะคะ นู่นค่ะเด็กๆของเรา มาจากอาบน้ำแล้วก็มาขัดตัวนะคะ นี่ค่ะ เขามาถูตัวค่ะ พี่เวียกับพี่เสียให้ละถูตัวนะคะ อาบน้ำมาเสร็จ มาคัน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  ก็เลยให้น้องๆมาถูตัว โหดูแต่ละคนก็ฟินมากเลยนะคะ คนละต้นเลยนะคะ <laughs> โจงกันคนละต้นเลยค่ะ ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นของน้องๆนะคะ กว่าจะได้เข้าบ้านเนาะ นี่ไม่วาดนะคะ ไม่วาดถูค่อยๆท้องด้วย ดู ลูกชายอยู่นู่น ไปดูไม่วาดกันก่อนนะคะ โอ้โหวาดถูเบาๆหน่อย ฟินมากค่ะตัวนี้ โคตรฟินเลย ถูกใจใช่เลยค่ะตอนนี้ โอ้โหไปดูงามโชคตัวขาวแล้วตอนนี้ จากอาบน้ำมาตัวดำๆมาขัดตัวขาวหมดเลย อุ้ยดูดอกนี้หล่นเต็มเลย ตอน แม่ตุ้ยเด็กๆนะคะก็จะเก็บ ดอก ต้นตราดนี้นะคะไปทำพวงมาลัยนะคะ นี่ สวยมากเลยนะคะนี่ โอ้โหดูเสียงสิ โคตรฟินเลยบ่งาม ฟินมากเลยนะคะตอนนี้ งามโชคแบบฟินมากเลยนะคะ พี่ก็นั่งเฝ้า ส่วนพี่เบียร์ก็ยืนเฝ้านะคะ พอเล่ก็ยืนกิน หญ้ารอที่บ้าน ภรรยาแล้วก็ลูกอาบน้ำแล้วก็ขัดตัวนะคะ คันขาคันขา เป็นบรรยากาศยามเย็น ท้องนาของบ้านงามโชคนะคะ ทุ่งนาแดนนี้สุขีเสียจริง จัมโบ้มาด้วยนะคะวันนี้ มาแล้วมาแล้ว มาหาแม่ตุ้ยแล้วนะคะ อะไรหยุด อะไร อะไรคะ โอ้โห งามทำอะไร วาดเล่นดินแล้ว โอ้ดูท้องฟ้าสวยงามมากเลยนะคะเป็นสี ครามแดงครามนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะท้องฟ้า สดใส งามแบบว่าขัด ถูแขนถูขาถูข้างถูด้านหน้าถูงวงเอาทุกทิศทุกทางเลยนะตอนนี้ ดูไม่วาด ไม่วาดคันดากไม่วาดบอกคันดากคันดาก <laughs> ไม่วาดถูดากตัวเองแล้วอ่ะตอนนี้ เออถูขา คันขานะคะตอนนี้ เอาเอาขาถูแล้วเอออย่าเอาหางตีวาด อ่า พี่เวียอยู่เป็นเพื่อนไม่ว่านะ หืม ได้ยินเสียงเขาร้อง วาดอย่าเอาหางตี
มีข่าวจะประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบนะครับ
ตอนนี้น้องๆของเราก็กำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะ
ก็คือเรื่อง
ถูตัวเสร็จแล้วนะคะ
จากที่หมู่บ้านของเรานะครับ
ดูค่ะพ่อเล่ของเรา
ได้
มองมาทางนี้ค่ะ
ข้าวนะครับช่วง
นู่นค่ะ
เมื่อ
มองเห็นภรรยากับลูกอยู่ทางนี้นะคะ
วันขึ้นเรือ ครับ
เอาไป
ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ ติดต่อมาก็คือ
เดินกลับบ้านนะคะตอนนี้
งาน
ไปเลย
โปรโมทนะครับตักบาตรคนหลังช้างซึ่งก็
เดิมเลย
สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับ นี่ก็ ขอขอบพระคุณ
มา
ทางด้านบริการ
โอ้กลิ่นแบบว่ากลิ่นต้นต้นตาลนี้ติดตัวเลยอะ่ะ
สพ แล้วก็ พ่อแม่พี่น้องนะครับชาวบ้านที่มารวมเงินรวมทั้งบ้านสำโรงนะครับ ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจ ร่วมสร้างบุญสร้างกุศล จนสำเร็จ
ดูค่ะ
เป็นที่นะครับ
คุณสามีนะคะ
นี้ก็ขอบพระคุณมากเลยนะครับ
<laughs> คุณสามีรออยู่ที่บ้านนะคะ
แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน
ป้ายเด็กๆของเรากลับบ้านกันแล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
ร่วมจากคนนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่ร่วม
กด
พัฒนา
กระดิ่งติดตามนะคะจะได้ไม่พลาด
ขอขอบพระคุณนะครับ
ชมคลิปและไลค์ใหม่ๆของ งามโชคแฟมิลี่นะคะผม
ส่วนเงินนะครับเงิน ยอดเงินจากการบริจาคนะครับสมทบจากมูลข้าวของเรานะครับ ได้เป็นเงินทั้งหมดนะครับ หนึ่งหมื่น เจ็ดพัน
อืมอืมพี่เบียร์มันไส้ค่ะ
เก้าร้อย
พี่เบียร์มันไส้
หกสิบบาทนะครับอันนี้ยอดสมทบจากจากมูลข้าวนะครับ ส่วนข้าวเปลือกนั้นตอนนี้ ยังไม่ยังไม่ได้แจ้งยอดนะครับ ก็ เนื่องจากมีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านของเรานะครับ พูดเป็นภาษาชาวบ้านเราก็คือ ตะเกียโยเรานะครับ เลยคือพ่อแม่พี่น้องที่ เอาข้าวไปนะครับ
ที่ชีวิตของชาวบ้านเรานะคะ ทุยยัน โอ้ดดเพลิงไอกูนะคะแปลว่าก่อไฟให้วัวนะคะ <laughs> ไปกันแล้วค่ะตอนนี้
พระป่านะครับยอดผ้าป่านักตักนะครับ นักตักโปรโมทตักบาตรคุณหลังช้างของเรานะครับ